สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมหลังพี่เป้าใน ช่อง หลังพี่เป้าคนเซียนบอลนะครับ วันนี้ก็วันพุธนะครับที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ไฮไลท์เราก็ยังอยู่ที่ฟุตบอลยูโรชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนะครับ สองพันยี่สิบ นะครับ สำหรับเมื่อคืนนี้ก็ทำนายไปสี่คู่นะครับ ก็เข้าไปสามนะครับ ยกไปหนึ่งนะครับ ส่วน ทีเด็ดในกลุ่มไลน์นะครับ ก็ยกไปนะครับ แต่สเต็ปก็เข้านะครับ ใครที่อยากได้ทีเด็ด แม่นๆแบบนี้ก็แอดไลน์มาได้นะครับ ที่ขึ้นด้านล่างหน้าจอนะครับ ค่าใช้จ่ายเพียงสัปดาห์ละหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาทนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นพิเศษรายเดือน สามร้อย บาทครับ ก่อนอื่นเลยก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อนๆพี่น้องท่านใดที่เข้ารับชมใหม่ก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ บางคน ชมคลิปมานานแล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ วันนี้ก็หยิบยกมาสี่คู่นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เอามาฝากกันก็เป็นฟุตบอลยูโรหมดเลยนะครับ ไปเริ่มที่คู่แรกเลยนะครับ เวลา ห้าทุ่มนะครับ ตามเวลาบ้านเรานะครับ คิกออฟกัน ห้าทุ่มนะครับ เป็นสเปนนะครับ จะพบกับสโลวาเกียนะครับ คู่นี้ผลงาน ห้า นัดหลังสุดที่พบกันนะครับ สเปนชนะชนะไป สาม ครั้ง สโลวาเกียชนะ หนึ่ง ครั้งและเสมอกัน หนึ่ง ครั้งนะครับ ส่วนผลงาน ห้า นัดหลังสุดของสเปนนะครับ ก็มีชนะ สอง เสมอ สอง เสมอ สาม ครับ นัดล่าสุดนี้เสมอกับโปแลนด์ไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับ ก็ ผลงาน ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับสำหรับสเปนครับ ส่วนทางฝั่งสโลวาเกียนะครับ ก็มีชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง นะครับ นัดล่าสุดแพ้ให้กับสวีเดนไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่งครับ คู่นี้ก็ ยัง ต้องการแต้มเพื่อลุ้นเข้ารอบด้วยกันทั้งสองทีมนะครับ แต่ ยังมองไปที่ สเปนก็คู่นี้โอกาสเสมอมีสูงครับ เนื่องจากทรงบอล ก็ใกล้เคียงกันครับ สโลวาเกียก็มีเกมรับที่ดีนะครับ คู่นี้ก็น่าจะ ชนะเบียดเบียดกันไปนะครับ สเปนชนะ หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็ สองหนึ่ง ดูแล้วยังน่าลุ้นน่าเชียร์ไปที่สโลวาเกียนะครับ แพ้ก็แพ้ไม่ถึงหนึ่งลูก แพ้ไม่เกินหนึ่งลูกนะครับ สกอร์ที่คาดก็ สองหนึ่ง นะครับ เป็นสเปนนะครับ ชนะสโลวาเกียไป สอง ประตูต่อหนึ่ง คู่นี้คู่นี้ให้ฟันธงเชียร์ไปที่สโลวาเกียนะครับ เป็น ทีเด็ด นะครับ เชียร์สโลวาเกียนะครับ ไปต่อที่คู่ที่สองนะครับ ก็เป็นสวีเดนครับ พบกับโปแลนด์ครับ ก็จะเตะกันในเวลา ห้าทุ่มนะครับ คิกออฟกันในตามเวลาบ้านเราก็ ห้าทุ่มครับ คู่นี้ผลงานการพบกัน ห้า นัดหลังสุดนะครับ สวีเดน ก็ ทำได้ดีกว่านะครับ head to head ที่พบกันเอาชนะได้หมดครับ เมื่อสวีเดนเจอกับโปแลนด์ครับ สวีเดนนี้เก็บชัยชนะได้หมดนะครับ ส่วน ห้า นัดหลังสุดของสวีเดนครับ ก็มีชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง นัดล่าสุดเอาชนะสโลวาเกียไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนโปแลนด์นะครับ ผลงาน ห้า นัดหลังสุดนี้มีเสมอ สาม แพ้ สอง นัดล่าสุดเสมอกับสเปนไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับ สวีเดนก็ ยังต้องการชัยชนะเพื่อเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มนะครับ ส่วนทางฝั่งโปแลนด์นะครับ ก็ต้องการชัยชนะเพื่อลุ้นเข้ารอบนะครับ จากนัดเอล่าสุดทำให้พวกเขายังมีลุ้นเข้ารอบเนื่องจากเสมอกับโปรตุเกสมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ แต่เกมนี้ก็ยังมองไปที่ทางฝั่งสวีเดนมากกว่านะครับ พวกเขามีเกมรุกเกมรับค่อนข้างดีกว่า โดยเฉพาะทรงบอลที่แข็งแกร่งเล่นได้อย่างสม่ำเสมอนะครับ โปแลนด์ยังมีเกมรับที่ยังต้องปรับปรุงแก้ไขนะครับ เกมรับยังเสียประตูง่ายนะครับ เกมนี้เกมนี้จึงมองไปที่ทางฝั่งสวีเดนนะครับ สกอร์ที่คาดก็ สองศูนย์ ครับ เป็นสวีเดนนะครับ เอาชนะโปแลนด์ไป สองประตูศูนย์ คู่นี้ฟันธงเชียร์สวีเดนนะครับ ไปต่อที่คู่ที่สามนะครับ ก็จะลงเตะกันในเวลาตีสองครับ เป็นโปรตุเกสครับ จะพบกับฝรั่งเศสครับ คู่นี้ผลงานการพบกัน ห้า นัดหลังสุดนะครับ ก็โปรตุเกสชนะไปหนึ่งครั้ง ฝรั่งเศสชนะสามครั้งครับ และเสมอไปหนึ่งครั้งครับ ส่วนผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทางฝั่งโปรตุเกสครับ ก็มีชนะสาม เสมอสอง แพ้หนึ่งนะครับ นัดล่าสุดแพ้กับเยอรมนีไปสองประตูต่อสี่ครับ ส่วนทีมเยือนฝรั่งเศสนะครับ ผลงาน ห้า นัดหลังสุดก็มีชนะสี่ เสมอหนึ่ง นัดล่าสุดนี้เสมอกับฮังการีไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ โปรตุเกสก็มีอยู่สามคะแนนนะครับ ที่นัดล่าสุดนี้ก็พลาดท่าแพ้กับเยอรมันไปนะครับ ดังนั้นพวกเขายังต้องการแต้มต้องการคะแนนเพื่อลุ้นเข้ารอบครับ ส่วนฝรั่งเศสนะครับ ก็มีอยู่สี่คะแนนครับ ก็ยังต้องการเป็นที่หนึ่งของกลุ่มนะครับ เพื่อเข้ารอบต่อไปครับ ดังนั้นแต่ทรงบอลเกรดบอลทั้งคู่ก็เป็นทีมที่มีเกมรับเหนียวเกมรุกดีด้วยทั้งคู่ แล้วก็ดังนั้นจึงมองไปว่าโอกาสเสมอมีสูงนะครับสำหรับคู่นี้น่าจะเสมอกันในเวลาแบบมีสกอร์นะครับ สกอร์ที่คาดก็ หนึ่งหนึ่ง ครับ เป็นโปรตุเกสครับที่เสมอกับฝรั่งเศสไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งคู่นี้ฟันธงเชียร์โปรตุเกสครับ ไปต่อคู่สุดท้ายนะครับ ก็เป็นเยอรมนีนะครับ จะพบกับฮังการีนะครับ คู่นี้ก็จะทำการแข่งขันคิกออฟกันในเวลาตีสองครับ ก็มาฝากกันสี่คู่นะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ เป็นยูโรหมดเลยนะครับ คู่นี้ head to head ห้านัดหลังสุดที่พบกันนะครับ เยอรมันเนี่ยชนะไปสามครั้ง ฮังการีชนะหนึ่งครั้งและเสมอไปหนึ่งครั้งนะครับสำหรับสถิติห้านัดหลังสุด head to head ที่พบกันครับ ส่วนห้านัดหลังสุดของทางฝั่งเยอรมันนะครับ ก็มีชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับ นัดล่าสุดนี้เอาชนะโปรตุเกสไปสี่ประตูต่อสองครับ ก็ยังมีอยู่สามคะแนนครับ ส่วนฮังการีนะครับผลงานห้านัดหลังสุดก็มีชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับนัดล่าสุดนี้เสมอกับฝรั่งเศสไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ก็ยัง จมบวยของตารางครับมีหนึ่งคะแนนครับแต่ก็ยังมีลุ้นเข้ารอบนะครับนัดนี้ก็จะต้องการชัยชนะเช่นกันครับ แต่ทรงบอลเป็นรองครับเกมรับก็มีปัญหาด้วยนะครับเกมรับเสียประตูง่ายนะครับสำหรับ ฮังการีนะครับก็เห็นได้ชัดจากนัดแรกที่ เจอโปรตุเกสถลุงไปถึงสามลูกนะครับแต่นัดล่าสุดนี้ก็เสมอกับฝรั่งเศสได้นะครับแต่นัดนั้นฝรั่งเศสก็มีโอกาสยิงเยอะนะครับแต่ยิงไม่เข้าเองนะครับสำหรับฝรั่งเศส ทำให้ฮังการีมีแต้มแล้วมีลุ้นเข้ารอบนะครับแต่นัดนี้มาเจอเยอรมันนะครับซึ่งมีเกมรับที่หลากหลายรูปแบบทั้งลูกโยนลูกโขก โดยเฉพาะลูกทำประตู เปิดจากริมเส้นและทำให้ผู้เล่นเข้ามา โขกทำประตูนะครับ โดยเฉพาะลูกกลางอากาศเยอรมันทำได้ดีนะครับ ดังนั้นจึงมองไปทางฝั่งเยอรมันซึ่งมีเกมรุกหลากหลายการเข้าทำการจบสกอร์ที่ดีกว่าและเกมนี้เล่นที่บ้านเยอรมันด้วย ดังนั้นจึงมองว่า น่าจะเป็นเยอรมันที่เอาชนะได้ไม่ยากนะครับ สกอร์ที่คาดก็ สามศูนย์ ครับเป็นเยอรมันนะครับที่เอาชนะฮังการีไปสามประตูศูนย์คู่นี้ฟันธงเชียร์เยอรมันนะครับ สรุป สามทีมที่มาฝากเพื่อนๆพี่น้องในค่ำคืนนี้นะครับก็เป็นเยอรมันสวีเดนโปรตุเกสสโลวาเกียนะครับ สี่ทีมนะครับขออภัยสี่ทีมที่มาฝากกันในค่ำคืนนี้นะครับ เยอรมันสวีเดนโปรตุเกสสโลวาเกียนะครับ ก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อนๆพี่น้องท่านใดที่เขารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับและที่เด็ดในกลุ่มไลน์นะครับ ก็ยังบวกกันเหมือนเดิมครับในกลุ่มไลน์ใครที่อยากได้ที่เด็ด ส่งตรงในกลุ่มไลน์แบบนี้ก็แอดไลน์มาได้นะครับที่ขึ้นด้านล่างหน้าจอนะครับค่าใช้จ่ายเพียงสัปดาห์ละหนึ่งร้อยบาทรายเดือนก็สี่ร้อยบาทแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ